ช่วงแรกแก่ประเด็นนี้นะครับเราได้เชิญวันนี้ท่านได้รับเกียรติจากท่านมนตราพรหมสิ้นนะครับท่านรองผู้ว่าราชการจังหวัดสุราษฎร์ธานีมาให้ข้อมูลกับเรานะครับวันนี้ท่านหนังอยู่นี่แหละครับสวัสดีครับท่านรองครับ
ค่ะ ค่ะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
ขอต้อนรับเข้าสู่รายการแหลงข่าวชาวใต้นะครับ
ครับ
ค่ะ
วันนี้ล่อเลยนะครับ
<laughs>
ครับ
ท่านรองคะทราบมาว่าช่วงสัปดาห์ที่ผ่านมาค่ะทางกระทรวงมหาดไทยเนี่ยมีการจัดการประชุมสัมมนาในการเตรียมความพร้อมสำหรับการเลือกตั้งภารกิจสำคัญเลยนะคะประจำปี
ครับ ฮะ
2566 รวมไปถึงการขับเคลื่อนภารกิจสำคัญของกระทรวงประเด็นเรื่องราวของภัยสภาพคลื่นลมแรงก็มาพูดคุยกันด้วยนะคะวันนี้จึงเรียนเชิญท่านรองมาพูดกันตรงนี้ค่ะเรื่องแรกเลยอยากจะสอบถามซึ่งเรื่องราวของการเลือกตั้งล่วงหน้า
ครับ ฮะ
แรก2 วันที่ผ่านมาสุราษฎร์ธานีภาพรวมเป็นพันปลื้มมั้งคะท่านรองคะ
ครับเมื่อวันอาทิตย์ที่7 พฤษภาคมที่ผ่านมานะครับเป็นวันที่คณะกรรมการการเลือกตั้งนี่กำหนดให้เป็นวันการเลือกตั้งล่วงหน้า
ค่ะ ค่ะ
ครับ
สำหรับคนที่สำหรับผู้ที่ทราบดีว่า ในวันที่14ซึ่งเป็นวันเลือกตั้งเนี่ยตัวเองติดภาระสำคัญหรือว่า
อืม ครับ
อืม
ติดต้องไปหม้อนัดบ้างไปต่างประเทศบ้างรู้ล่วงหน้าอยู่แล้วว่าไม่สามารถไปใช้สิทธิ์ได้
อืม ครับ
ก็ต้อง ให้ใช้สิทธิ์ล่วงหน้าได้โดยการลงทะเบียนถึงก็เสร็จสิ้นไปแล้วแล้วก็เหลือวันที่7 ที่ผ่านมาเนี่ยครับ
ครับ อืม
ของสุราษฎร์เราก็มี รอบนี้เนี่ยเรามี7เขต7 เขตการเลือกตั้งมีทั้งสสได้ทั้งหมด7ทันก็ 7เขตการเลือกตั้ง
ครับ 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 อืม
แต่ว่าเลือกตั้งล่วงหน้าเนี่ยในเขตที่มันติดเกาะสมุยไปด้วยเนี่ย
อืมครับครับ
เพื่อเป็นการอำนวยความสะดวกให้กับพี่น้องประชาชนชาวเกาะเนี่ย
ครับครับ
ค่ะ
ก็เลยเพิ่มที่ลงคะแนน
เพิ่มจุด
ลงคะแนนไปที่เกาะมุยแบบอำนวยความสะดวกเนื่องจากว่าที่เกาะมุยเนี่ย
ครับ อืม
มันจะมีคนลงตั้งคนลงทะเบียนเยอะ
เยอะเป็นคนต่างถิ่นเยอะ
อืม
ใช่เนื้อเขา
นะครับลูก
ค่ะมา
มาทำงาน
อืม
ทำงาน
แต่ว่า
อืม
เขาก็รู้อยู่ดีว่าวันที่14เขาอาจจะไม่ได้กลับบ้าน
อืม
ก็เลย
อืม
อืม
ลงทะเบียนก็ต้องนับถือนะครับว่าเขามีความกระตือรือร้น
ครับ อืมครับ
ค่ะ
ที่ลงทะเบียน ของสุราษฎร์นี่ลงทะเบียนลงหน้าทั้งสิ้นในตามข้อมูลที่มีอยู่เนี่ยประมาณ
ครับ
19,000 คนเศษนะครับ
19,000 คนนะครับ
ค่ะ
แต่ว่าใน 19,000 คนเศษเนี่ยเป็นนอกเขตคนจ่ายนอกเขตประมาณ 17,000 ว่า
อืม
อืมเยอะเลย
ในเขต นี่แค่600กว่าตัน
ค่ะ
600กว่าตัน
อืม
19,000ว่าที่ลงทะเบียนเลือกตั้งวันที่ลงหน้าที่ผ่านมาเนี่ยมาจ่ายสิทธิ์
ครับ ครับ
90% นะ
โอ
90% เลย้นะครับอืม
90% อาจจะมีบางท่านที่ว่าลงทะเบียนไว้แล้วเนี่ย
ครับ
อยากจะเลือกตั้งล่วงหน้าอยากจะใช้สิทธิ์แต่ว่า ในวันนั้นอาจจะมี
อ่า
เหตุผลความจำเป็นกระทันหันขึ้นมา
ครับอืมอืม
อาจจะเจ็บไข้ไม่บายมี
ใน 10%
อืม
ธุระเร่ง
นั้นนะครับ
ครับ
ด่วน
แต่ว่ามันอยู่ในตัวเลขที่เรา
สู้
สูง
ตั้งเป้าไว้แล้วว่าประมาณนี้
ครับ
คนนี้
อืม
มาใช้สิทธิ์บางคนที่ ใน 10% ที่ไม่ได้มาที่ลงทะเบียน ลงตั้งเรื่องหน้าแล้วไม่ได้ใช้สิทธิ์นี่ก็สามารถแจ้งได้
ครับครับ
ค่ะ
อืม
แจ้งต่อหน้าทะเบียนแจ้งต่อ
ครับ
ตำรวจว่า
อืม
ผมเลือกตั้งผมลงทะเบียนไว้แล้วแต่ว่าพอถึงเวลาจริงผมติด
อืม
มีเหตุจำเป็นไปใช้สิทธิ์ไม่ได้นี่ก็ไปแจ้งได้7
ครับ อื
ใช่ค่ะ
วัน
มนะครับ
หลัง
ก็
อืม
จากเลือกตั้ง
เกือบ17,000คนจาก19,000นะครับ
19,000
อืม
90%ถือว่าเยอะทีเดียวนะครับคึกคักถือว่าภาพรวมนี่คึกคักมาก
ครับ คือครับ เลือกตั้งเป็นไปด้วยความเรียบร้อยนะครับรายงานการกระทำความผิดนี้
ครับ
ถือว่าตอนนี้ยังไม่มีนะไอ้เรื่องของการร้องเรียนเนี่ย
อืม
ค่ะ
ข้อมูลจากกกต.จังหวัดเนี่ย
อืม ครับ
ค่ะ
ยังไม่ได้รับการร้องเรียนเรื่องเกี่ยวกับกระทำผิดกฎหมายเลือกตั้งตอนนี้ยังไม่มีแต่ว่า
อืม ครับ
อืม
เรียบร้อยเกือบ100%ในการเลือกตั้งล่วงหน้าที่ผ่านมาติดอยู่นิดเดียว
อื ม ครับ
มีผู้เลือกตั้งอยู่รายหนึ่ง
ครับ
อืม
ท่านอาจจะ
เข้าใจผิด
เข้าใจผิดหรือว่าไม่นึกไม่ถึงอะไรท่านไป
อืมอืม
ค่ะ
ถ่ายรูปบัตรเลือกตั้ง
บัตรเลือกตั้งอ๋อ
ค่ะ
ขณะนี้กำลังตรวจสอบอยู่ถ้าผิดจริงก็ต้องดำเนินคดี
อ่
อื
นะฮะเพราะว่า
า
ม
มันเป็นข้อห้ามตามกฎหมายห้าม
อืม
อืม
ถ่ายรูปบัตรเลือกตั้งอะไรซึ่งข้อห้ามมันก็มีอีกเยอะเดี๋ยวผมจะพูดให้ฟัง
ค่ะ
ครับผม
ต้องบอกว่าตัวเลข 90%เนี่ยสอดคล้องกับตัวเลขทั้งประเทศนะคะบิบาอูท่านรองคะเพราะว่าทั้งประเทศแล้วเนี่ยก็ตัวเลขในการเลือกตั้งล่วงหน้าก็อยู่ที่
อืม อืมอืมอืม
ครับ
91.83% นะคะสอดคล้องกันแสดงว่าคนไทยเนี่ยมีความกระตือรือร้นทีนี้ก็ท่านรองผู้ว่าโปรยมาแล้ว
อืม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  อืม
เรื่องราวของข้อห้ามวันเลือกตั้งจริง
ครับ
14 พฤษภาคมนี้สำคัญสำคัญเลยมุ่งเน้นเรื่องอะไรกันบ้างคะ
อืม
ทั้ง บางที่บางก็มันไม่เยอะนะครับแต่ว่าเอาที่ว่ามันสำคัญนะที่ว่าพวกเรา
ครับ ครับ
อย่าไป ประมาทเลินเล่อหรือว่านึกไม่ถึงนะเช่นเรื่องของการหาเสียงนี้พี่น้องประชาชนนี่สามารถที่จะโฆษณาหาเสียงช่วยใครได้แต่ว่า
อืม ครับ ครับ
อืม
ก่อนวันเลือกตั้ง1วันก็คือวันที่13เนี่ยตั้งแต่ 6 โมงเย็นเหมือนต้นไปเนี่ย
ค่ะ ค่ะ
ครับ
จนถึงสิ้นสุดวันเลือกตั้งวันที่14เนี่ย
ค่ะ
เขาห้ามโฆษณาหาเสียงหรือทำประกันโดยประการใดทั้งปวงครับเป็นคุณเป็นโทษแก่ผู้สมัครบางเรื่องเราอาจจะนึกไม่ถึงกับทางพิธีกรครับบางเรื่องเช่นเรามีเสื้อ
ครับ อืม ครับ
เชียร์ผักโน้นผักนี้เป็นเสื้อใส่ปกตินะ
ใส่เข้าไปกากันสิ
อืมอืม
หลังวันที่เย็นวันที่ 13ก่อนเลือกตั้ง1วันเนี้ย
อ่า ค่ะ
ไม่ได้แล้วนะครับท่านใช้เสื้อที่ไปโฆษณาหาเสียงให้
ค่ะ
นักการเมืองท่านใดหรือพรรคใดพรรคหนึ่งไม่ได้มีความผิดนะครับมีความผิดทางปรับทางจำคุก
อืม
ค่ะ
ทอดเพิกทอนสิทธิ์ไอ้นี้เรื่องท่านต้องระวังให้ดีเพราะว่าตลอดเวลาหาเสียงที่ผ่านมานี่เราอาจจะเชียร์บุคคล
อืมอืม
ใดบุคคลหนึ่ง
ค่ะ
มีเสื้อมีชื่อ
ครับเยอะด้วยนะครับ
ค่ะ
เยอะด้วย
อืม
แต่ว่าก่อนมาก่อนวันเลือกตั้งไม่ได้นะครับ6 โมงเย็นวันที่13จนถึงสิ้นสุดวันเลือกตั้ง14เนี่ยทำไม่ได้แต่จะใส่เสื้อไม่ได้หาเสียงก็ไม่ได้ใส่ก็ไม่ได้ใส่ก็ถือว่าเป็นการ
ใช่ไม่ได้เหรอครับ
อืม
โฆษณา
ใช่ไปเลือกตั้งก็ไม่ได้
ไม่ได้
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 โอ้
ห้ามใส่ข้าวขู่ห้ากัน
อัน
นั่นแหละ
เลย
อันนี้ต้องอันนี้อันตรายเลยฮะ
ครับบางที อันนั้นบางทีอาจจะนึก
นี่ก่อนที่ไปเลือก
อืม
ไม่ถึงนะ
ตั้งนี่ต้องเหล่ซี่เสื้อก่อนหน้าบางคนนี่ไม่
อะไร
<laughs> ครับ
บายใจว่าเอ๊ะซี่นี่
นะก็
อืม
ได้ไหมซี่นั้นได้ไหม
โลโก้ผักอะไรไม่ได้เรื่องของการจำหน่ายจ่ายแจกสุราด้วยในก่อนเลือกตั้งเหมือนกัน6
ค่ะ
โมงเย็นของวันที่13จนถึงสิ้นสุดวันเลือกตั้งนี่ก็ห้ามจำหน่ายจ่ายแจกสุรา
อืม
อืม
นะครับห้ามจำหน่ายจ่ายแจกสุรานี่ก็เป็นเรื่องที่ท่านต้องระมัดระวังท่านคงทราบอยู่แล้วนะครับ
อืมหลายอย่างเลยนะครับ
นี่ขอเล่า
นี่คือ
อืม
ครับห้าม
นี่ต้องระวังกันด้วยนะใต้คนบอกนี่ซื้ออยู่ทุกวันนี่ไม่เกี่ยวกับการเลือกตั้งก็ไม่ค่ายนะคะวันนั้น
อืมอืมอืม ครับอืม
การพนันอะไรนี่ไม่ได้เลยนะครับการพนัน
อืม
การเปิดเผยโผล่พ้นตำรวจ
ค่ะ
อืม
ก่อนเลือกตั้ง7 วันขณะนี้เปิดโพลไม่ได้เลยใคร
อืม
ไม่ได้แล้ว
ทำโพลก็เปิดเผยพ้นไม่ได้แหละตอนนี้
ครับอืม
ก่อนเลือกตั้ง
Exit Poll ยังได้ไหมครับล่างเลือกล่างจากออกจากหน่วยมาแล้วนี่
7 วัน หลังจาก หลังจากเหลือเสร็จแล้วน่าจะได้แต่ว่าตอนเปิด
อืม
เผยระหว่างลงคะแนนนี้ไม่ได้
ไม่ได้นะครับอืม
ไม่ได้ครับไม่ได้ไม่ได้
เรื่องราวของปลายห้าเสียงเหรอคะต้องถอดออก
ครับ ไปครับ ไปเรื่องนี้ ข้อกำหนดกกตนี่เขาไว้ทอดออกก่อนมาเลือกตั้งเหมือนกัน
ค่ะ
น่าจะก่อนมาเลือกตั้งเหมือนกัน
อื
ยายเห็นแล้วนะ
เหมือน
ม
หลังจาก6 โมงเย็น
โฆษณา ครับเหมือนกัน
ค่ะ
นะครับ
อืม
เรื่องการเกณฑ์คน การเกณฑ์คนเข้าไปพาไปเลือกตั้งเพื่อไปเลือกคนได้คนหนึ่งก็ทำไม่ได้เห็นเราจะคน
อืม
ไปหน่วยเดียวกันไปพร้อม
อืม
ไปมาหรือเอาไปลงแต่ว่าต้องอันนี้ต้องมีเจตนาด้วยนะครับว่า
กันไหม ค่ะ
ครับอืม
เผื่อไปให้กล้าคนใดคนหนึ่งแต่ว่าถ้าเป็นปกติวิสัยเห็น
อืม
ติดรถไปดิ
คนข้างบ้านไปรถผมไปหน่วยเลือกตั้งไปเลือก
ครับ อืม
อืม
ตั้งกัน
ค่ะ
อืม
โดยไม่มีพ้นเหลืองจีนำอะไรอันนี้ไม่เป็นได้เป็นปกติวิสัย
ค่ะ
อืม
หรือนายจ้าง จะอำนวยความสะดวกให้ลูกจ้างพาไปเลือกตั้งโดยไม่ชี้ว่าไป
อืม
อืม
เลือกใครเนี่ยก็ได้ไอ้นี้เป็นปกติ
ค่ะ
อืม
ไม่ผิดแต่ว่าถ้าเผื่อ รวบรวมแล้วเผื่อไปค่าเบอร์ได้เบอร์นึงนี่ผิด
เรียกว่าดูเจตนา
นะครับ
อืม
เป็นสำคัญนะคะ
นั่นแหละครับเจตนา
ครับถ้าจ่ายเงินนะครับ
นั่น จ่ายเงินได้ครับ
จ่ายเงินให้ไปเลือกตั้งแต่ว่าจ่ายก่อน7 วันเลยวันนี้พิษไหม
<laughs> ไม่ได้
จ่ายกี่วันก็ผิดครับ
<laughs>
<laughs>
อืม
จ่ายกี่วันก็ผิดครับ
ครับอืม
นะครับในเรื่องของข้อห้ามในเลือกตั้งที่ผมบอกไว้แล้วว่ามันมีความผิดอยู่นะที่ว่าไปถ่ายรูปบัตรเลือกตั้งนี่
อืม
ก็ต้องระวังด้วยนะครับห้ามไป ทำข้อสังเกตในบัตรของท่านที่ท่านไปกล้านะครับ
อืม
ห้ามเอาบัตรเลือกตั้งออกมาจากหน่วยเด็ดขาดแม้ท่านจะไม่กล้าใคร ท่านเข้าคูหาแล้วก็จ่ายบัตรให้ท่านเลยท่านเข้าไป
อืม
เข้าคูหาแต่ท่านไม่กล้าท่านจะเอาบัตรให้เอากลับบ้านก็ผิดนะครับ
อืม
โทษเรานี่ที่ผมพูดเนี่ย มีทั้งปรับทั้งจำคุก
อืมอืม
ค่ะ
นะครับแล้วก็มีเพิกถอนสิทธิการเลือกตั้งด้วยอันนี้
อืม
เรื่องลักๆนี่ท่านต้องพยายามระวังบางทีอาจจะ
ค่ะ
ไม่ได้เจตนาแต่ว่ามันผิดแล้วทำผิดไปแล้ว
อืม
ค่ะ
นะครับ
เราจัดเจ้าหน้าที่ไว้ทุกหน่วยเลยใช่ไหมครับทุกหน่วยเลือกตั้งทุก
มีครับมีทางคณะกรรมการ
มีทุกอืม
ประจำหน่วยเลือกตั้งมีทางเจ้าหน้าที่รักษาความสงบเรียบร้อยประจำหน่วยมีทุกหน่วยครับ
อืม ตำรวจ ครับอืม
ค่ะ
ครับผม
มีทุกหน่วย
อืมพร้อมที่จะจับผู้ที่กระทำความผิดเลยนะครับ
ครับครับ
สมมติว่าได้รับบัตรเลือกตั้งแล้วเดินเข้าไปคูหาแล้วจำไม่ได้เดินออกมาข้อไปแลวอเตอร์ฮิตหนึ่งได้ไหมครับ
ไม่ได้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 ถ้าระดับวัดข้าววงห้าแล้วแต่ต้องกายแหละ
ไม่ได้นะ อืม
ทางที่ดีก็เดินเข้าไปแหลกข้อมูลอาจจะจดใส่มือไปก็ได
ครับ
ครับ
้นะคะ
อืม
เฮ้ยยัดใส่มือไม่ได้นะ
ไม่ได้นะไม่ได้แล้ว
ไม่ได้เลยเหรอ
ยัดใส่มือไปไม่ได้
จดใส่มือไม่เล็กผู้
ยัด
แอบแอบไม่
ไม่ได้
สมัคร
ได้ครับ
ไม่ได้
ได้ไหมอ่ะไม่ได้เหรอคะ
ไม่ได้ ไม่ได้ไม่ได้กับข้อ
อ๋อ
ห้ามจดได้กลับไปเลย
อ
อ๋อนี่มีข้อมูลว่าดูจากด้านหน้าแล้ว
ื ม
นานา
ก็จดใส่มือไปว่า
นะครับ
จะไปยื่น
ผู้สมัครเล็กได้ปะเนี่ย
มากๆไปวันนี้ไม่ได้
ไม่ได้ไม่ได้ครับ
อื
อืม
มไม่ได้ด้วยกันเลยไปให้เมนแล้วก็เข้าไปกา
อันนี้ถ้า <laughs>
ต้องเน้น
นะครับ
ต้องแมน
เลยใจเลยนะตอนนั้นก่อนที่เข้าขู่ฮะ
นะอันนี้มันจะแต่ก็ไม่ลำบากแต่ได้เดี๋ยวเราจะพูดกันถึงประเด็นนี้ใช่ไหมเรื่อง
อืม ครับ มี
อ่า
บัตรเรื่องอะไรเนี่ย
อีกไหมครับเรื่องข้อห้ามครับ
ก็ลักๆกันเนี่ยครับเรื่องของการห้ามถ่ายรูปถ่ายอะไรห้ามไปสร้างความวุ่นวายห้ามไปขัดขวางน่วงเหนี่ยวในการเลือกตั้งอะไรมันเป็นเรื่องปกติอยู่แหละ
อืม อืม อืม
นะฮะแต่ว่าท่านก็ต้องระวังลักๆไว้ดีเนี่ย
ค่ะ
ครับ
โฆษณาที่
แล้วทีนี้พอเดินเข้าฮักคูห้ามันจะมีบัตรสองใบถูกต้องไหมครับ
ใช่ครับตรงนี้
ถ้าลองพอจะมีเทคนิคในเรื่องของการจดจำเราจะต้องเหลือผันพืชนะครับ
เทคนิคนี่ คงจะไม่ค่อยมีแต่ว่าต้องจำละต้องจำละก็ครับคือรอบนี้เนี่ยของเราเนี่ยมันบัตรเลือกท่องแบบ
ต้องจำเลยนะฮะ
ค่ะ
สองแบบ
คือหนึ่งแบบเขาเรียกว่าแบบเลือกพรรคบัญชี
ครับ
ค่ะ
รายชื่อ
ค่ะ
บัตรสีม่วง
บัต
บัตรสีม่วงนี่เหลือเคส
รที่หมกหรือคน
บัสซี่มองเหลือคน
เหลือคนนะครับ
ถ้าบัตรสี
ค่ะบัตร
แบบ
เขียวเนี่ย
ซอโซ่แบ่งเขตสีม่วง
บัตรสีเขียวนี้จะเป็นเลือกพรรคเขาเรียกใบบัญชีรายชื่อ
อืม
อืมค่ะ
นะครับ ในใบที่เขียวเนี่ย มันจะไม่ยุ่งยาก
ครับมีชื่อ
ค่ะ
เพราะว่า
พรรคมีโลโก้
ในบัตรเลือกตั้งเนี่ยมันจะ
อืม
มีชื่อพรรคพรรคก้อพรรคข้อพรรค
ค่ะ
อ่า
คอเบอร์ไหน
อ่า
มี
มีโลโก้ไหม
มีโลโก้ผักให้
เบอร์
ท่านชอบพรรคไหนท่านอ่านหลักกาได้เลย
ด้วย
ครับ
ค่ะ
ในช่องก็ได้พรรคเดียวเหมือนกัน
ค่ะ
อืม
แต่ว่าเลือกตั้งแบบแบ่งเขตแบบบุคคลเนี่ยเลือกตั้งสสแบบแบ่งเขตเนี่ยอันนี้จะ
อืม
ยุ่งยากนิดหนึ่ง
ค่ะ
เพราะเขาจะมีแต่หมายเลข
อืม
ค่ะ
1 ถึง 100อะไรก็แล้วแต่ในบัตรเลือกตั้ง
ค่ะ
ไม่มีชื่อคน
อืม อืม
เพราะฉะนั้นท่านรักใคร
อืม
รักสสคนไหนท่านต้องจำให้ได้ว่าเขาอยู่หมายเลขไหนปักอยู่หมายเลขอะไร
อืม ครับ
หมายเลขอะไรท่านจำหมายเลขเดียวครับไปในคูหาเลย
อืม ค่ะ
แต่ว่าถ้าท่านจำรายวันแล้วท่านอยู่แบบพอไปถึงหน้าคูหาลืมเนี่ย
อืม
ก็ยังไม่เป็นไรที่คูหาไอ้ที่หน่วยเลือกตั้ง
ครับ
ที่เลือกตั้งเขาก็จะมี
อืม
ป้ายให้
ครับ
อืม
นายก็นายข้อนายได้เบอร์หมายเลขที่เท่าไร
อืมครับ
ค่ะ
ท่านก็ไปจำตรงนั้นก่อนเข้าคูหาท่านไปจำตรงนั้นนะครับ
ครับ อืม
อืม
แต่ว่าเขาจะไม่มีชื่อในบัตรเลือกตั้ง เขาจะมีแต่หมายเลข1ถึง
อืม ครับ
100อะไรก็แล้วแต่
ต้องไปการนะครับ
ท่านต้องจำหมายเลขโซ่ที่ท่านรักไป
ครับ
อ่า
ส่วนแบบบัญชีรายชื่อเนี่ย เขาจะมีให้หมดท่านไปดูในคูหาได้เลย
อืม
อืม
เอกสารที่จะเอาไปแสดงตัวเผื่อจะไปเลือกตั้งนี่ก็
เป็นบัตร
บัตรประชาชน
ประชาชนหรือว่าบัตรที่ทางราชการออกให้มีเลข13ลักมีเลข
บัตร
ค่ะ
อืม
13ลักกับ
อ่
ครับผมได้เลยนะครับ
มีเลข13ลัก ครับ
าพูดถึงเรื่องของการเลือกตั้งไปแล้วมาเลยกิจกรรมในพื้นที่ของจังหวัดสุราษฎร์ธานีกันบ้างค่ะโครงการรวมพลังสุราษฎร์ธานีเดินวิ่งเฉลิมพระเกียรติค่ะพูดถึงรายละเอียดของส่วนนี้นิดนึงค่ะท่านรองผู้ว่าค่ะ
อืม ครับ
เดินวิ่งเฉลิมพระเกียรตินี่ครับเนื่องในโอกาสมหามงคลวันที่4ที่ผ่านมาวันที่4พฤษภาคมที่ผ่าน
อืมครับ
ค่ะ
มานี้เขาเรียกเป็นวันชาติมงคล
ครับ
ค่ะ
เป็นวันที่พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวนี่ขึ้นของราชนะครับเพราะฉะนั้น
ครับ
ในรอบเดือนโอกาสนี้เนี่ยทางกระทรวงมหาดไทยเขาบอกว่าจุดจังหวัดช่วยกัน
อืม
จัดกิจกรรมเป็นการเฉลิมพระเกียรติ
ครับ
ค่ะ
นะครับเป็นการเขาเรียกว่าโครงการเดินวิ่งเฉลิมพระเกียรตินะครับเพื่อ
อืม
อืม
หาทุนการศึกษาเข้าสมทบทุน
ครับ
มูลนิธิน้อมเกล้า มูลนิธิชัยพัฒนานะครับเพื่อช่วยเหลือนักศึกษาคนยากจนต่างๆของสุราษฎร์ธานีเราก็คือเขาให้จัดตั้งแต่ห่วงวันที่1พฤษภาคมจนถึงวัน31พฤษภาคมจัดวันไหนก็ได้
วันไหนก็ได้นะครับอืม
นะสุราษฎร์ของสุราษฎร์เนี่ยเรากำหนดไว้วันที่28วัน
อืม
วันอาทิตย์
อาทิตย์ ที่ 28ครับว่าเราจะจัดเดินวิ่งเฉลิมพระเกียรติเนี่ยที่บึงกุนทะเล
ครับ
ค่ะ
ครับ
บึงกุนทะเลนะครับ
ไม่รอบบึ้งนะ5 โลนี่ไม่รอบนะอืม
5 โลนี่ครับ5โลไปครับไปท่องโลครึ่งรับท่องโลครึ่ง
ครับ
อื
อืม
นะครับวิ่งไปก็เดินก็ได้วิ่งก็ได้เลยแต่
ม
ครับอืม
เราไม่มีการแข่งขันอะไร
ค่ะ
แต่ว่าคนสมัครเนี่ยเรากำหนดไว้เราสมัครตั้งแต่วันที่1ที่ผ่านมาเนี่ยวัน1พฤษภาจนถึงวันที่15พฤษภา
ครับ อืม
นะครับเรากำหนดว่า เรากำหนดเป้าหมายของเราว่าคนน่าจะ ตั้งไว้สัก1,000 คน
อ
อื
สัก 1,000
ม
ืม
คน ค่าสมัคร500 บาทครับ500 บาท
ค่ะ
อืม
500 บาทนี่ค่าสมัครทั้งหมด500 บาทเนี่ยเรา ไม่หักค่าใช้จ่ายเลยนะ
ค่ะ
อืม
รวมมูลนิธิหมดเลยค่ามูลนิธิ
ประมาณ 500,000 บาทได้เงินรายได้นะครับ
ครับ ประมาณนั้นประมาณนั้น
อ่
อืม
ส่วนคุณสมัครก็500
า
บาทนี่ก็จะเราจะมีเสื้อ
เสื้อให้มีบิบให้
ให้ถ้า ใครร่วมกิจกรรมเดินวิ่งจนเข้าเส้นชัยเราก็จะมีเหรียญให้ด้วย
มีเรียนให้เลี้ยงข้าวด้วยไหมครับ
ซึ่ง มีครับ
มีข้าวด้วยนะครับ
มี ก็เป็นเรื่องปกติ
ปกติอยู่แล้วของงานวิ่งอืม
วิ่งหัวเช้า ก็จะมีอาหารเช้ามีผลไม้มีพร้อมหมดทุกอย่าง
ครับ
นะครับแต่ว่าเราไม่หักค่าใช้จ่าย 500 บาทของท่านเนี่ย
อืม
อืม
ทำบุญหมด
สนใจสมัครได้ที่ไหนครับ
ครับทำบุญหมด สมัครได้ที่ อบตเทศบาลใกล้บ้านของท่านได้ทุกแห่งที่อำเภอ
อืมอืม อืม
มาจังหวัดก็มาที่สำนักงาน ท้องถิ่นจังหวัดได้
ค่ะ
ครับผม
อำนวยความสะดวกแค่ที่ใน อบตในเทศบาลในทำไปสมัครได้เลยที่อำเภอก็ได้
อืม
อืมอืมอืม
นะครับมาจังหวัดก็ได้มาจังหวัด
เชื่อมโยงข้อมูล
อืม
ที่ตรงนี้
กันทั่วทั้งจังหวัดเลยนะคะ
ครับ
รับสมัครถึงวันที่15นี้ 15นี้นะครับต้องแคบเลยเพราะว่า1,000 ทีเท่านั้นนะ
15ครับ 15ครับ เราตั้งเป้าไว้ที่คนมาร่วมกิจกรรมสัก1,000 คน
ควันคนนะครับ
อืมตอนนี้มียอดอัปเดตไหมคะว่าสมัครไปแล้วประมาณกี่คน
ผมยังไม่ได้ตามเรื่องดีตรง
อ่
<laughs> น่าจะหมดอะ
นี้ครับ
า
น่าจะเต็มอะนะครับจังหวัดจัดทางทีนะอืม
อ่า ผิวต้องแค่ไปสมัครเลยนะ อ่าเรื่องราวอีกเรื่องราวหนึงค่ะที่ว่ามีความกังวลช่วงนี้ก็คือสถานการณ์ภัยแล้งพื้นที่จังหวัดสุราษฎร์ธานีมีพื้นที่ประสบภัยเรื่องราวนี้หรือยังคะ
ตามความรู้สึกของพวกเรานะครับ
ครับ
ค่ะ
พี่น้องจังหวัดช่วงนี้อากาศร้อนมากนะ
ใช่
อืม
อากาศมันร้อน
ค่ะ
ครับ
เรามีความรู้สึกว่าเหมือนกับว่ามันแรงมาก
อืม
อืมร้อนไม่รู้อยู่ไหนก็เล่นกัน
แต่โดยข้อเท็จจริง จังหวัดสุราษฎร์ธานีไม่ได้ประกาศ
ไม่มีพื้นที่ภัยแล้ง
พื้นที่ภัยพิบัติภัยแล้งไม่มีนะฮะ
อื
อ่
ม
แต่ความรู้สึกของคนมันร้อนมัน
า ค่ะ
ร้อน
มากพื้นที่การที่ได้รับผลกระทบจากภัยแล้งเนี่ย เป็นพื้นที่น้อยมากถ้าเทียบเปอร์เซ็นต์กันแล้วเช่น พื้นที่ทำการเกษตรของเรานี่ประมาณ4 ล้านว่าไร่
ครับ
ค่ะ
แต่ว่าได้รับผลกระทบ น้อยนะไม่ใช่มากนะ ประมาณสัก200,000 ไร่
อื
อื
ม
ประมาณ 200,000 ไร่ที่ได้รับกระทบแต่ว่าไม่ใช่ว่ามันเสียหายทั้งหมด200,000
ม
ไร่นี่คือกระทบ
อืม
บ
บาง
ครับ
าง
ส่วน
ครับอืม
ส่วนแต่ว่าเห็นตัวเล็กเราจะเห็นว่ามันน้อยมากเมื่อเทียบกับพื้นที่ทั้งหมดเนี่ย
อืม
แต่ว่าพื้นที่ที่ประกาศภัยพิบัติไม่มี
อืม
อืม
แต่ว่ายังไงนะท่านผู้ว่าก็ท่าน ตั้งศูนย์บัญชาการ
ครับ
ค่ะ
นะในเรื่องการรับมือว่าถ้ามันเกิดภัยแล้งขึ้นมาตรงนี้ท่านตั้ง ศูนย์บัญชาการเตรียมทั้งคน เตรียมทั้งเครื่องมือทั้งแผนไว้พร้อมวัตถุพร้อมที่จะ
อืม
รับมือ
รับมือแล้วช่วยเหลือถ้าเกิดวิกฤตขึ้นทันทีเนี่ย
อ่า
มีทั้งคนมีทั้งเครื่องมือพร้อมหมดเลยตอนนี้ครับ
อ่า
อืม
เรียกใช้ได้ทันที
รถน้ำรถผลิตน้ำรถ ผลิตน้ำประปารถแจกจ่ายน้ำมีรถขุดรถได้เตรียมไว้หมดแล้ว
อืม
ค่ะ
น่าจะไม่ได้ฉายเพราะว่าฝนเริ่มมาแล้วเนาะแต่
แต่คนเดียวมาเลยครับคน
อ่าเมื่อคืนก็
เพิ่งเริ่มตกแล้ว
เดียวมาเลยแต่ก็
ฝนตกแล้ว
อืม
ยังร้อนอยู่อากาศยังร้อนแ
ครับอืม
ค่ะ
ต่ความรู้สึกกันเหมือนกับว่าแรงมาก
แรงมากนะครับแต่ร้อนมาก
พอร้อนมันร้อนมันร้อนก็มีความรู้สึกแต่ว่าผลกระทบนี่ยังน้อยอยู่ครับ
ร้อนมากนั่นเองนะครับ อืม
อื
ยังน้อยอยู่นะฮะ
ม
สุดท้ายครับท่านรองมีอะไรจะฝากทางพี่น้องประชาชนบ้างในเรื่องของการเลือกตั้งแล้วกันนะครับที่จะถึงมีวันอาทิตย์นี้ครับ
ครับ ก็ฝากกับพี่น้องครับในครั้งที่แล้วนี่ของเราสุราษฎร์ธานีมาจากสิบประมาณสัก 75%
ครับ
ครั้งนี้เรามีความ คาดหวังว่าพี่น้องน่าจะออกมาจากซิสัก8ขึ้น80ขึ้น 8ให้ได้มามากยิ่งดีกับพี่น้องครับโอกาสมาถึงแล้วเรามีโอกาสที่จะกำหนด
อื ม
ทิศทางของเราความเป็นอยู่ของเราความมั่นคงความปลอดภัย
อืม
ความอยู่ดีกินดีเนี่ยเราเป็นคนกำหนดแล้วตอนนี้พี่น้องดูดีนะครับหรือคนที่ดีก็ไปทำหน้าที่แทนพี่น้องนะมีโอกาสแล้วก็ขอให้ได้ไปใช้สิทธิ์กันเยอะๆนะไปใช้สิทธิ์กันให้เยอะๆแล้วก็
ครับ อืม
หลีกเลี่ยงการทำผิดข้อกฎหมายที่ผมได้พูดไปแล้ว
อืม ครับผม
นะพยายามหลีกเลี่ยงบางที่อาจจะรู้เท่าไม่ถึงการ
อืม
ท่านต้องมีสติให้ดีในช่วงการเลือกตั้งเนี่ยต้องตั้งสติ
ครับ
อืม
ให้ดีบางทีได้พลาดง่ายๆมัน
ค่ะ
เรียกขึ้นมายาก
อืม
เรียกได้ว่าถ้าไม่แน่ใจอย่าทำดีว่า
นะครับ
เออ
ครับต้องถามคน
ค่ะ
เออโดยเฉพาะเสื้อที่ใส่นะ
ก่อนถามคน แต่ว่าไงนะครับ
<laughs> ครับอืม
ครับนะครับ
โอเคค่ะวันนี้ต้องขอขอบพระคุณนะคะท่านรองผู้ว่าราชการจังหวัดสุราษฎร์ธานีท่านมนตราพรหมสิ้นมาให้ข้อมูลหลายๆส่วนเลยนะคะที่เป็นประโยชน์สำหรับคุณผู้ชมขอบพระคุณมาก
ครับ
ขอบคุณ
ค่ะ
ขอบคุณครับ
ครับขอบคุณครับขอบคุณครับ